แหล่งเรียนรู้ธรณีวิทยาจังหวัดเชียงใหม่ตอนที่ 1 นพบุรีศรีนครพิงค์หรือเวียงพิงของพ่อขุนเมงรายมหาราชในอดีต หรือเชียงใหม่ในวันนี้ คือเมืองที่เปรียบประดุจกุหลาบงามของแผ่นดินล้านนาไทย เป็นเมืองใหญ่มีความสำคัญที่สุดของภาคเหนือ แต่เดิมเมืองเชียงใหม่เป็นนครหลวงของอาณาจักรใหญ่ในแคว้นทางเหนือ คืออาณาจักรล้านนา ดินแดนแห่งถิ่นไทยงาม เมืองเชียงใหม่งามทั้งทางวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณีและผู้คน งามทั้งธรรมชาติ ป่าไม้ พืชพันธุ์นานาชนิด และขุนเขา โดยมียอดดอยสูงที่สุดในประเทศไทยอย่างดอยอินทนนท์ สายน้ำใสไหลจากยอดดอยของเทือกเขาใหญ่น้อย ลงสู่ที่ต่ำ แยกย้ายกระจายไปเป็นสายเล็กสายน้อยทั่วพื้นแผ่นดินล้านนา นอกจากนี้ยังเป็นเมืองที่รวบรวมเอาศิลปกรรมโบราณวัตถุ ตลอดจนวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวล้านนาไทยเอาไว้ด้วย จังหวัดเชียงใหม่ตั้งอยู่บริเวณภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย อยู่บนเส้นรุ้งที่ 16 องศาเหนือ และเส้นแวงที่ 99 องศาตะวันออก ส่วนกว้างที่สุดจากทิศตะวันตกจรดตะวันออกประมาณ 138 กิโลเมตร ส่วนยาวที่สุดทางเหนือถึงใต้ประมาณ 320 กิโลเมตร มีเนื้อที่ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 21,107 ตารางกิโลเมตร และมีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดใกล้เคียงดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับรัฐฉานของสาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่า ทิศใต้ติดต่อกับจังหวัดตาก ทิศตะวันออกติดต่อกับจังหวัดเชียงราย ลำพูน และลำปาง ทิศตะวันตกติดต่อกับจังหวัดแม่ฮ่องสอน สภาพภูมิประเทศทั่วไปของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นภูเขาสูงปกคลุมด้วยป่าไม้ โดยมีหุบเขาและพื้นที่ราบในบริเวณตอนกลาง มีเทือกเขาทอดตัวอยู่ในแนวเหนือใต้ เทือกเขาที่สำคัญได้แก่ เทือกเขาแดนลาว ซึ่งอยู่ด้านเหนือของจังหวัดเชียงใหม่ กั้นพรมแดนไทยพม่า ติดต่อกับเทือกเขาถนนธงชัย มียอดเขาที่สำคัญได้แก่ ดอยผ้าห่มปก สูง 2,285 เมตร และดอยอ่างขาง อยู่ในเขตอำเภอฝาง สูง 1,931 เมตร เทือกเขาถนนธงชัยอยู่ทางทิศตะวันตกของแม่น้ำปิง มียอดเขาที่สำคัญได้แก่ ดอยสุเทพ อยู่ในอำเภอเมือง สูง 1,601 เมตร ดอยอินทนนท์อยู่ในอำเภอจอมทอง สูง 2,575 เมตร ดอยอินทนนท์เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย เทือกเขาถนนธงชัยทอดตัวลงมาทางทิศใต้ โดยมีความสูงลดระดับลงมาด้วย ภูเขาบริเวณทางทิศใต้ของจังหวัดเชียงใหม่ไม่ต่อเนื่องกัน ส่วนใหญ่เป็นภูเขาที่ทอดตัวตามแนวรอยเลื่อน เทือกเขาผีปันน้ำอยู่ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำปิง มียอดเขาที่สำคัญคือดอยขุนตาล สูง 1,374 เมตร ดอยช้างสูง 1,462 เมตร อยู่ในเขตอำเภอพร้าว อำเภอดอยสะเก็ด และอำเภอสันกำแพง พื้นที่หุบเขาในจังหวัดเชียงใหม่เกิดจากรอยเลื่อนตามแนวระดับ หรือ Strike Slip Fault ซึ่งผลจากการเลื่อนนี้ทำให้พื้นผิวโลกที่ได้รับแรงดึง เกิดการยุบตัวของเปลือกโลกเป็นแอ่ง และมีการทับถมกันของชั้นตะกอน นานๆเข้าก็กลายเป็นแอ่ง จังหวัดเชียงใหม่ประกอบด้วยแอ่งต่างๆ หลายแอ่งมีชื่อเรียกตามภูมิศาสตร์ได้แก่ แอ่งแม่แตง แอ่งเชียงดาว แอ่งฝาง แอ่งพร้าว แอ่งแม่แจ่ม และแอ่งเชียงใหม่ พื้นที่ราบลุ่มส่วนใหญ่เป็นบริเวณลุ่มน้ำแม่ปิง ครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของอำเภอเชียงดาว อำเภอแม่แตง อำเภอเมือง อำเภอสารภี และอำเภอดอยเต่า อีกส่วนหนึ่งเป็นที่ราบลุ่มน้ำแม่กก ครอบคลุมพื้นที่ในบริเวณอำเภอฝาง และอำเภอแม่อาย แม่น้ำสายสำคัญที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่คือแม่น้ำปิง เป็นแม่น้ำใหญ่ มีต้นกำเนิดจากเทือกเขาสูงในทิวเขาแดนลาว เขตอำเภอเชียงดาว แล้วไหลลงสู่ทิศใต้ผ่านตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน ตาก กำแพงเพชร ลงไปรวมกับแม่น้ำน่านที่บริเวณปากน้ำโพ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำปิงมีความยาวโดยรวมประมาณ 600 กิโลเมตร ลักษณะทางธรณีวิทยาของจังหวัดเชียงใหม่ ประกอบด้วยหินอัคนี หินตะกอน หินแปร ตะกอนกึ่งแข็งตัว และตะกอนทางน้ำปัจจุบัน มีอายุทางธรณีกาลตั้งแต่มหายุคพรีแคมเบรียนจนถึงยุคควอเทอร์นารี หินมหายุคพรีแคมเบรียนส่วนใหญ่ประกอบด้วยหินแปรเกรดสูง ประเภทหินไนส์และหินมิกมาไทต์ หินยุคแคมเบรียนส่วนใหญ่ประกอบด้วยหินควอตไซต์หินควอตชีสและหินกึ่งแปรสภาพ หินยุคออโดวิเชียนส่วนใหญ่ประกอบด้วยหินปูนอาจิไลต์แทรกสลับด้วยหินดินดานและหินอ่อน หินยุคไซลูเรียนดีโวเนียนส่วนใหญ่ประกอบด้วยหินฟิลไลท์หินทราย หินควอตไซต์และหินดินดาน หินยุคดีโวเนียนคาร์บอนิเฟอรัสส่วนใหญ่ประกอบด้วยหินเชิร์ตหินดินดานและหินทราย หินยุคคาร์บอนิเฟอรัสเพอร์เมียนส่วนใหญ่ประกอบด้วยหินดินดาน หินทรายแป้ง หินทราย หินเชิร์ตและหินปูน หินยุคไทรแอสซิก จูราสสิก ส่วนใหญ่ประกอบด้วยหินกรวดมน หินทรายแป้ง หินทรายสลับหินกับดินดานและหินโคลน โดยหินในยุคนี้มีการกระจายตัวน้อยมากในพื้นที่ หินยุคเทอร์เชียรีส่วนใหญ่ประกอบด้วยตะกอนกึ่งแข็งตัวของหินกรวดมน หินทราย หินทรายแป้ง หินดินดาน และชั้นถ่านหิน ตะกอนยุคควอเทอร์นารีประกอบด้วยตะกอนของทราย ทรายแป้ง ดินเคลและก้อนกรวดที่ยังไม่จับตัวกันแน่น นอกจากนี้ยังพบหินอัคนีประกอบด้วยหินแกรนิต พบการแผ่กระจายตัวอยู่ตามขอบทางทิศตะวันตกและทางทิศตะวันออก และหินภูเขาไฟแผ่กระจายบริเวณตอนกลางและด้านล่างของจังหวัดเชียงใหม่ ลักษณะทางธรณีวิทยาโครงสร้างของจังหวัดเชียงใหม่ค่อนข้างมีความซับซ้อน ประกอบด้วยชั้นหินคดโค้ง รอยเลื่อน และรอยชั้นไม่ต่อเนื่อง ซึ่งลักษณะของชั้นหินคดโค้ง แสดงถึงการผ่านการแปรสภาพมาในระดับหนึ่งของหินตะกอน ในบางบริเวณหินเกิดการเอียงตัว ซึ่งได้รับอิทธิพลจากรอยเลื่อนต่างๆ ได้แก่ รอยเลื่อนแม่เสรียง รอยเลื่อนดอยอินทนนท์ รอยเลื่อนแม่กวง และรอยเลื่อนแม่ทา โดยแนวรอยเลื่อนส่วนใหญ่ปรากฏอยู่ในแนวตะวันตกเฉียงเหนือถึงตะวันออกเฉียงใต้ และแนวเหนือใต้ ส่วนรอยชั้นไม่ต่อเนื่อง เกิดจากหินที่มีอายุแก่กว่าถูกยกตัวและเกิดการกัดกร่อนจมตัวลง และถูกปิดทับด้วยตะกอนที่มีอายุน้อยกว่า
จากลักษณะทางธรณีวิทยาดังกล่าว ทำให้เราพบลักษณะของหินในแต่ละช่วงอายุ ได้ในหลายบริเวณของจังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ลักษณะของหินในแต่ละช่วงอายุ เราจะพบที่ไหนกันบ้างครับ ตามผมไปดูเลยครับ กลุ่มหินไนท์ลานสาง เป็นหินในมหายุคพรีแคมเบรียน ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดเชียงใหม่ หินในมหายุคพรีแคมเบรียน วางตัวอยู่ชั้นล่างสุด มีการกระจายตัวเป็นแนวยาว ซึ่งเรียกรวมว่าแนวหินไนท์เชียงใหม่ตาก มีการวางตัวในทิศทางประมาณเหนือใต้ ตั้งแต่ทางด้านตะวันตกของอำเภอแม่แตง อำเภอแม่ริม และอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ จนถึงบริเวณจังหวัดตาก มีแนวยาวประมาณ 120 กิโลเมตร และกว้างประมาณ 50 กิโลเมตร หินมหายุคพรีแคมเบรียน ประกอบด้วยหินไนท์ หินไมโลลิติกไนท์ หินชีส หินแคลซิลิเกต หินอ่อน และหินเพกมาไทต์ซึ่งถูกแปรสภาพมาจากหินตะกอน ส่วนต่างๆของหินถูกหลอมละลาย และแปรสภาพเป็นหินแปร ประเภทหินพาราไนต์และหินออโทไนต์ บริเวณที่เป็นแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจคือ บริเวณเทือกเขาดอยอินทนนท์ตามลำน้ำแม่กลาง ลำน้ำแม่แจ่ม โดยเฉพาะบริเวณน้ำตกแม่ยะ น้ำตกแม่กลาง อุทยานแห่งชาติออบหลวง บริเวณดอยสุเทพ และอุทยานแห่งชาติออบขานครับ มวลหินควอตไซต์ผาบ่อง เป็นหินในยุคแคมเบรียน ซึ่งมีหินต้นแบบอยู่บริเวณเขื่อนผาบ่อง ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน สำหรับในจังหวัดเชียงใหม่ จะพบการกระจายตัวเป็นบริเวณแคบๆ เพียงบริเวณเดียว ซึ่งอยู่บริเวณดอยฮกฟ้า ในอำเภอเชียงดาว หินควอตไซต์ผาบ่อง ประกอบไปด้วยหินควอตไซต์มีสีเทาและเทาอมเขียว เนื้อละเอียด และหินควอตชีสมีการแสดงริ้วขนาน และการเรียงตัวของแร่ ส่วนประกอบที่สำคัญของแร่ ประกอบไปด้วยแร่ควอตซ์80%ลำดับชั้นหินของหมวดหินควอตไซต์ผาบ่อง แสดงความสัมพันธ์แบบไม่ต่อเนื่อง กับกลุ่มหินในลานสารในมหายุคพรีแคมเบรียน และแสดงความต่อเนื่อง กับกลุ่มหินปูนยุคออโดวิเชียนครับ หมวดหินปูนฮอด เป็นหินในยุคออโดวิเชียน ซึ่งมีต้นแบบอยู่ทางทิศตะวันตกของอำเภอฮอด หมวดหินนี้ประกอบด้วยหินปูนเนื้อปนดิน มีสีเทาดำ สีเทา และสีเทาอ่อน มีชั้นบางถึงชั้นหนามาก แสดงการเรียงชั้นชัดเจนในบางบริเวณ มีชั้นดินแทรกสลับอยู่ ชั้นหินปูนฮอด มีการเอนเทไปทางทิศตะวันออก และทิศตะวันตก ในบางบริเวณ เนื้อหินปูนปนดิน มีการตกผลึกใหม่ แปรสภาพเป็นหินอ่อน โดยเฉพาะในบริเวณที่สัมผัสกับหินแกรนิต หมวดหินปูนฮอด เป็นชั้นหินปูนที่แทรกสลับกับชั้นหินปูนเนื้อปนดิน ชั้นบางๆ ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของหมวดหินนี้ บริเวณที่น่าสนใจและเป็นแหล่งเรียนรู้คือ บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 26 ถึง 27 เส้นทางเชียงใหม่สะเมิงครับ ครับตอนนี้เราอยู่บริเวณที่สามารถสังเกตกลุ่มหินดอนชัย กลุ่มหินดอนชัยเป็นกลุ่มหินที่อยู่ในช่วงอายุไซลูเรียนดีโวเนียน ซึ่งมีหินต้นแบบอยู่บริเวณบ้านดอนชัย อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน กลุ่มหินดอนชัยจะวางตัวเป็นแนวยาว ฝั่งตะวันตกและตะวันออกของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งประกอบไปด้วยหินแปรเกรดต่ำของหินทราย เนื้อควอตซ์สีเทา เนื้อหินมีขนาดปานกลาง และมีหินแปรประเภท หินควอตไซต์ หินควอตสติกชีต ควอตสติกฟิลไลท์ หินไมกราชีต หินชนวน และหินฟิลไลท์ครับ ซึ่งกลุ่มหินดอนชัย จะแสดงความสัมพันธ์แบบต่อเนื่องกับหินปูน ในช่วงอายุ ออโดวิเชียนครับ และวางตัวต่อเนื่อง กับหินดีโวเนียนคาร์บอนิเฟอรัสในหมวดหินเชิดฝาง ที่วางตัวอยู่ด้านบนตามลำดับของชั้นหิน บริเวณที่เป็นแหล่งเรียนรู้ในการศึกษาแหล่งเรียนรู้คือโป่งเดือดป่าแปะในอำเภอแม่แตงครับ มวลหินเชิดฝาง เป็นหินในช่วงอายุดีโวเนียนคาร์บอนิเฟอรัส มวลหินเชิดฝาง เป็นชุดหินตะกอนที่เรียกรวมกันว่าหินอาร์จิไรต์เนื้อซิลิก้าสีดำ ประกอบด้วยหินเชิดเป็นชั้นบางสีดำ แทรกสลับกับหินดินดานและหินทรายสีเทาดำ แสดงชั้นหินชั้นบางถึงชั้นหนา หินเชิดในบริเวณนี้เมื่อผุจะมีสีขาว ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของหินเชิดในหมวดนี้ ซึ่งในบริเวณนี้เราจะพบซากดึกดำบรรพ์ของแกปโตไลต์ในหินดินดาน บริเวณที่เป็นแหล่งเรียนรู้คือบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 105 ถึง 106 บนทางหลวงหมายเลข 107 ครับ ครับตอนนี้เราอยู่บริเวณที่สามารถสังเกตกลุ่มหินงาวในหินยุคเปอร์เมียน ซึ่งมีหินต้นแบบมาจากเขื่อนกิ่วลม ตำบลสบเมย อำเภองาว จังหวัดลำปาง กลุ่มหินงาวในจังหวัดเชียงใหม่ประกอบไปด้วย2มวลหิน ซึ่งได้แก่มวลหินกิ่วลม และมวลหินผาหวด ครับบริเวณข้างหลังผมนี้คือเทือกเขาดอยเชียงดาว ประกอบไปด้วยหินปูน ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มหินงาว มวลหินผาหวด ซึ่งอยู่ด้านในและล้อมรอบด้วยหินยุคคาร์บอนิเฟอรัส บริเวณสันเขาจะเห็นลักษณะของการเอียงเทที่ค่อนข้างมาก ซึ่งเกิดจากการกระทำของเปลือกโลกทำให้เกิดรอยคดโค้ง และทำให้สันเขาเกิดการเอียงเท และมีความลาดชันระดับต่างๆ ในบริเวณนี้เราจะสังเกตเห็นว่าหินแสดงลักษณะของภูมิประเทศแบบคาร์สหรือเขาโดดๆซึ่งเป็นลักษณะเด่นของมวลหินนี้ครับ บริเวณที่น่าสนใจในการศึกษากลุ่มหินงาวในยุคเปอร์เมียน คือบริเวณถ้ำเชียงดาว และถ้ำเมืองออนครับ หินยุคเทอร์เชอรี ประกอบไปด้วยตะกอนกึ่งแข็งตัว ของหินกรวดมน หินทราย หินทรายแป้ง และหินโคลน รวมทั้งซากดึกดำบรรพ์ต่างๆ ลำดับชั้นหินของหินยุคเทอร์เชอรีโดยรวม สามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ตามลักษณะการสะสมตัว ได้แก่ 1. ชั้นที่สะสมตัวระหว่างการพัฒนาของแอ่ง 2. ชั้นสะสมตัวภายหลังจากแอ่งที่มีการยกตัวแล้ว ในจังหวัดเชียงใหม่ ประกอบไปด้วยมวลหินในยุคเทอร์เชอรี่ รวม 2 มวลหิน ได้แก่มวลหินแม่สอด มวลหินฝาง อายุไพลสโตซีน เรียงจากแก่ไปอ่อน และมีตะกอนยุคควอเทอร์รี เป็นตะกอนทางน้ำปัจจุบัน และตะกอนทางน้ำแม่ปิงปิดทับแบบไม่ต่อเนื่อง บริเวณที่เป็นแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจคือบริเวณ ผาวิ่งชู้ในอำเภอฮอดครับ หมวดตะกอนแม่แตงเป็นตะกอนในยุคควอเทอร์รีที่มีการสะสมตัวบริเวณที่ราบระหว่างหุบเขา เช่นเดียวกับหินยุคเทอร์เชอรี ในลักษณะการปิดทับแบบไม่ต่อเนื่อง บนหินยุคเทอร์เชอรี การสะสมตัวของตะกอนยุคควอเทอร์รี สามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ การสะสมตัวจากตะกอนทางน้ำพา และการสะสมตัวจากตะกอนน้ำพา ในจังหวัดเชียงใหม่ มีการสะสมตัวทั้งสองกระบวนการ ซึ่งเกิดจากทางน้ำทั้ง 3 สาย ได้แก่ แม่น้ำปิง แม่น้ำแม่แตง และแม่น้ำแม่งัด ซึ่งมีอิทธิพลโดยตรงต่อการพัฒนาของแอ่ง ตลอดช่วงอายุควอเทอร์รี ทางน้ำทั้ง 3 สายมีทิศทางการไหลจากทิศเหนือลงสู่ทิศใต้ ซึ่งมีแม่น้ำปิงเป็นแม่น้ำสายหลัก แม่น้ำแม่แตง กับแม่น้ำแม่งัด เป็นแม่น้ำสายรอง ตะกอนยุคควอเทอร์รี ประกอบไปด้วย ตะกอนทราย ทรายแป้ง ดินเหนียว และกรวด ตั้งแต่ช่วงอายุไพลโตซีนจนถึงยุคปัจจุบัน บริเวณที่เป็นแหล่งศึกษาและเรียนรู้ที่น่าสนใจคือ บริเวณมหาลัยราชภัฏในอำเภอแม่แตงครับ จากลักษณะทางธรณีวิทยาต่างๆเหล่านี้ สามารถพบได้ในจังหวัดเชียงใหม่ สำหรับตอนต่อไป เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับแหล่งเรียนรู้ทางธรณีวิทยาที่สำคัญ ในจุดต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่ครับ